ครูมุกมาแล้วค่ะเด็กๆ กาพย์คำประพันธ์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีกำหนดคณะและสัมผัส กาพย์มีหลายชนิดนะคะ มีกาพย์ยานีสิบเอ็ดและกาพย์ฉบังสิบหกค่ะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ มีลักษณะโครงสร้างของฉันทลักษณ์นะคะ หนึ่งบทจะมีสองวรรค วรรคหน้ามีห้าคำ วรรคหลังมีหกคำ รวมเป็นสิบเอ็ดคำ มีในคำตอบแบบฝึกหัดนะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ หนึ่งบทจะมีสองบาท บาทละสองวรรค รวมเป็นสี่วรรคนะคะ นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของแผนผังกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ เป็นการสัมผัสระหว่างวรรคและก็สัมผัสระหว่างบทนะคะ ลูกวงกลมสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นการสัมผัสของคำในแต่ละวรรคนะคะ นักเรียน อย่างเช่นนะคะ วรรคที่หนึ่ง คำสุดท้ายจะไปสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองนะคะ แล้วก็มีการสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะ ใครๆในโลกนี้ต้องการมีที่อาศัย ก่อร่างสร้างบ้านไว้ ด้วยแรงใจและแรงกาย สังเกตนะคะ คำว่านี้นะคะ จะไปสัมผัสกับคำว่ามีนะคะ คำว่าใส จะไปสัมผัสกับคำว่าไว้นะคะ โอเคค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้หลักการวิธีการแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ มาทำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงให้เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนนำคำประพันธ์จากประถมกกาที่กำหนดแต่ละวรรคไปเขียนใต้ภาพที่มีความหมายสัมพันธ์กัน แล้วนำคำประพันธ์ทั้งหมดมาเขียนใหม่ โยงคำสัมผัสระหว่างวรรคพร้อมสังเกตลักษณะคำประพันธ์นะคะ กลองหนังดังตึงๆ ระฆังดังเงงง่าง ตีกระดึงดังกริ๊งกริ๊ง ค้องใหญ่กว้างครางหึ่งหึ่งอ่ะนะคะ นักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะ แล้วก็นำคำลงมาเติมได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นระฆังดังเหง่งง่างอ่ารูปที่สองนะคะ ก็จะเป็นค้องใหญ่กว้างครางหึ่งหึ่ง รูปที่สามนะคะ ก็จะเป็นกลองหนังดังตึงตึง สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตีกระดึงดังกริ๊งกริ๊งนะคะอ่ะนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เขียนคำประพันธ์ข้างต้นแล้วโยงคำสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ มาดูกัน คำว่างางจะสัมผัสกับคำว่ากว้าง คำว่าหึงจะสัมผัสกับคำว่าตึง แล้วคำว่าตึงนะคะ จะสัมผัสกับคำว่าดึงนั่นเองนะคะ ไปดูหน้าต่อไปเลยค่ะ ความรู้แม่นยำหมั่นทำแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำที่กำหนดไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มีคำว่ามลพิษ โลกร้อน ทำลาย ป่าไม้ ทรัพยากรนะคะ ก็จะเติมคำว่า ป่าไม้ช่วยชีวิต ลดมลพิษ คลายโลกร้อน โปรดรักษาทรัพยากร อันล้ำค่าอย่าทำลาย ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำประพันธ์ที่กำหนดให้ไปเขียนเรียงลำดับให้ถูกต้องตามลักษณะของกาพย์ยานีสิบเอ็ดแล้วโยงคำสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ เป็นน้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา สอนใจให้รู้ว่าทีของใครไม่แน่นอนนะคะ ก็จะเป็นการสัมผัสระหว่างนะคะวรรคนะคะคำว่ามด สัมผัสกับคำว่าลดคำว่าปลาสัมผัสกับคำว่าว่านั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะทำดีย่อมได้ดีนำชีวีให้มีสุข ห่างไกลจากความทุกข์ จิตผ่องใสในผลบุญคำว่าดีสัมผัสกับคำว่าวีคำว่าสุข สัมผัสกับคำว่าทุกข์ค่ะ ข้อนี้นะคะเขาให้นักเรียนเนี่ยเขียนบทร้อยกรอง แล้วก็ให้มันได้สัมผัสตามลักษณะของกาพย์ยานีสิบเอ็ดและใจความต่อเนื่องกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ เขาให้คำกำหนดคำให้นักเรียนมานะคะว่า ชาวไทยพึงตระหนักต้องรู้รักสามัคคี สังเกตนะคะ ตัวหนังสือสีดำนี้นะคะคำว่าหนักจะไปสัมผัสกับคำว่ารักนะคะคำว่าคีจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะคะ ก็จะเป็นรวมกันทำความดีใช่ไหมคะคำว่าคีสัมผัสกับคำว่าดี ต่อไปนะคะคำว่าดีเนี่ยก็จะไปสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สี่นะคะ ก็คือใช้ชีวีอย่างพอเพียง เห็นไหมคะคำว่าดีก็จะไปสัมผัสกับคำว่าวีนะคะ ข้อ สามจุดสอง นะคะ อนาคตของฉัน วาดฝันเป็นนักเขียน ฉันต้องขยันเรียน และหมั่นเพียรอ่านหนังสือ คำว่าฉันสัมผัสกับคำว่าฝัน คำว่าเขียนสัมผัสกับคำว่าเรียน คำว่าเรียนสัมผัสกับคำว่าเพียรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่สี่ ให้นักเรียนแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ด จำนวนสองบทในหัวข้อธรรมชาติคืออะไรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูให้มานะคะ ธรรมชาติคือป่าไม้ คือน้ำใสไหลชุ่มฉ่ำ คือดินสีดำดำ คือฝนพรำให้ชุ่มเย็น ธรรมชาติมีคุณค่า ทุกเวลาอย่างที่เห็น จงใช้เพราะจำเป็น ไม่ใช่เพราะเห็นแก่ตัวนะคะ ข้อนี้คุณครูอนุญาตให้นักเรียนนะคะ เติมเหมือนคุณครูได้นะคะ แต่คุณครูขออย่างหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ข้อนี้นะคะ ใช้ปากกาสีแดงนะคะ โยงสัมผัสคำให้คุณครูด้วยนะคะ ข้อนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่าไม้ไปสัมผัสกับคำว่าใส คำว่าฉ่ำสัมผัสกับคำว่าดำนะคะ ใช้ปากกาแดงนะคะ สัมผัสให้คุณครูด้วยนะคะ ข้อนี้นะคะคุณครูขออนุญาตให้นักเรียนหาคำตอบเองนะคะ โดยไปดูคำตอบจากต้นคลิปนะคะ